มาชมการทำถนนลาดยางทับถนนคอนกรีตที่ซอยหน้าบ้านกันนะครับเชิญชมครับ ลาดยางโดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัยมากเลยนะครับใช้แค่รถบรรทุกแอดวานซ์ที่มีความร้อนนะครับแล้วก็มาเทลงที่รถเรียกว่ารถอะไรก็ไม่ทราบนะครับเนี่ย เทลงไปผาดข้างหน้าแล้วก็เกลี่ยลงมาให้ได้ระดับ ความยาวก็ไม่มากนะครับ ถนนเส้นนี้ขนาดนี้ยาวก็น่าจะประมาณสักร้อยเมตรนะครับจากนั้นก็จะใช้รถบดอัดสองคันนี้นะครับ บดอัดลงไป เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำงานได้รวดเร็ว นี่ถือว่าลงยางเสร็จแล้วนะครับ ไปเชื่อมกับถนนเส้นหลัก จากนั้นรถบดอัดก็จะดำเนินการบดอัด ใช้เวลาในขั้นตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ น่าจะไม่เกินนะครับ นี่เสร็จแล้ว หลังจากที่ลงยางเสร็จแล้วตอนนี้รถบดอัดก็ทำงานนะครับ สั่นสะเทือนมากเลยครับท่านผู้ชม ล้อเหล็กบดอัด ด้วยระบบสั่นสะเทือน แล้วก็มีอีกหนึ่งคันเป็นล้อยางอยู่ตรงนู้นนะครับยังไม่มายังร้อนระอุ เพื่อให้ถนนแน่นเข้าที่ก็ต้องใช้รถบดอัด ด้วยระบบสั่นสะเทือน ยังมีน้ำหล่อเลี้ยงด้วย ฝั่งตรงข้ามโน้นเสร็จแล้วทำงานเร็วมากแป๊บเดียวเสร็จเสียงยางร้อนๆดังป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ อันนี้คือช่วงเชื่อมต่อเส้นทางหลัก บดอัดให้เรียบ เค เอ วิศวกรรม จังหารร้อยเอ็ด ผู้เหมาจังเทศบาลสิเขาจะตรวจสอบจังได
ความหนาความกว้าง ความยาวนี่แหละครับคือตัวนี้แล้วก็ครับ
ต้องมาวัดเบิ่ง
ครับกับยางมันก็มีขึ้นหน้าคอมเวลามียางนะครับความร้อนอุณหภูมิมีวัด
แล้วแล้วมาครับ
อ๋อครับครับครับ
ความร้อนครับแล้วแล้วครับ
แสดงว่าเขาเฮ็ดน้ำผู้ใหญ่บ้านใหม่เด้นี่เนาะ
ผมก็ขอไปครับ
แม่นบ่
ผมขออยู่ห้าเจ็ด
ใส่ได้ใส่ได้ผู้ใหญ่บ้านใหม่
ยังเจ็ดครับ ก็เป็นนอกบ้าน
ได้ครบทุกเส้นเลยบ่
ก็ขอ งบมันตกมาขอทุกปีครับปีละเจ็ดสองเจ็ด
ขอไผขอเทศบาล
งานก็นำเรื่องกับเทศบาลขอ
อืม แล้วผู้ใดสิมาตรวจสอบให้บัดมาวัดมา
อ่าทางโยธาของเทศบาลผมก็บ่ต้องเซ็นครับผมบ่รู้ครับ
เออ